เอาสายยาง
บรรยาย
ถั่วเป็นอะไรที่ประสบผลสำเร็จมากนะคะ ออกทุกเม็ดเลยค่ะ
เหรอ
ถั่วพุ่มครับ
แมนถั่วพุ่มจ้ะ
พุ่
อ๋อครับ
มไหมหรือมันเป็น
เป็นพุ่มค่ะ ถั่วพุ่มค่ะ
อ๋อปล่อยเลยเลย
มาเลยลูกมาไปฝั่งนู้นก็ได้ลูกครับ
แมนจ้ะถั่วพุ่ม
แต่ว่าเป็นถั่ว
โบ
สามแถวเหรอคุณ
เหยียบข้ามไปเลย
ครับมันต้นใหญ่มันพันธุ์ใหญ่
เออ
เหรอ
เอ้ามันคือเหี้ยวตัวนี้
เวลามันอันนั้นมันจะแตกกอใหญ่ๆนะครับ
มันบอกว่าฮดบ่
ถ้าถี่เกินไปก็ต้น
นี่ตัวเหี่ยวตัวเหี่ยวเลย
จะเล็ก
เมื่อวานหนูฮดมันอันนั้น
เพราะว่า
แดดเผา
กายก้านกล้วยมันต้นใหญ่
มาลูก ปลูก เดี๋ยวเราก็จะ
นี่เนาะนี่แดดตัวนี้เข้ามา
เก็บไปขายที่ตลาดนัดพอเพียงเรานะคะ
เพราะว่าอันเมื่อวานน่ะหนูรถน่ะมันสดเบิดสุต้นนะ
อันนี้เป็น ผักกาดเขียวปลี สามารถทำผักดองได้ พูดถึงบรรยาย
เอาต้นมันตรงๆดิ บีบขึ้นมาตรงๆสองข้าง
กิจกรรมโรงเรียน เทศบาลตำบลโรงเรียนนะครับอนุบาลนะครับ กิจกรรม พอเพียงนะครับ ตามทฤษฎีนะครับร9นะครับ น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่โรงเรียนของเราสถานศึกษาพอเพียงนะครับ นี่กิจกรรมนะครับ อันนี้แค่บางส่วนนะครับ ปลูกผักนะครับ กิจกรรมปลูกผัก นะครับที่โรงเรียนของเรานะครับทำครบวงจร นะครับ ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับทำการเกษตร นะครับ เน้นนะครับ แบบพอเพียงนะครับปลอดสารพิษ ครับ ผลงานของเราที่ทำก็คือ เกิดจากนะครับนักเรียนนะครับ เป็นคนทำนะครับคุณครูก็เป็นแค่พี่เลี้ยงนะครับ
มียันต้นอันนี้มันหัก แต่มันขาดมาเลย
ปลอดสารพิษ 100% นะครับ เราไม่ใช้สารเคมีนะครับ เรา เน้นนะครับ ปลอดสารพิษคนกินปลอดภัยนะครับ ห่วงใยสุขภาพ นะครับ